ไม่ต้องไปแอบเรียนตามวัด ไม่ต้องไปแอบเรียนหรือขอเขาเรียนตามร้านนวด อย่างในเมืองไทยรายได้หลัก 30,000 อัพเป็นเรื่องที่ง่ายมาก วันนี้หมอไมเคิลจะบอกทุกคนว่านะครับอาชีพนวดอาชีพสปานะครับไม่เหมือนอาชีพที่เราทำงานตามบริษัทที่เป็นลูกจ้างเขานะ คุณเป็นนายตัวเองคุณเป็นเจ้าของชีวิตวันนี้คุณสามารถนะครับไม่ต้องนั่งเกาะเก้าอี้อ่ะใครทำงานบริษัทอยู่บ้างครับอยากจะมีรายได้หลัก 30,000 40,000 50,000 เนี่ยหรือให้ใครมาแทนที่พวกคุณได้แล้วคนที่จะแทนที่พวกคุณตอนนี้คือ AI นะคือหมอไมเคิลสามารถกล้าพูดได้เลยนะครับว่าอาชีพไหนก็ตามที่มีคำว่าหมอนำหน้าครับดีทุกอาชีพวันนี้ใครทำอาชีพนวดเป็นพนักงานนวดพนักงานสปาอยู่ได้ชั่วโมงละ100 200ต้องเรียนรู้เพิ่มครับความรู้สำคัญที่สุดคุณเอาเป็นแรงบันดาลใจวันนี้หมอไมเคิลบอกเฮ้ยทำอาชีพนวดอาชีพสปาคุณมีรายได้ขั้นต่ำเนี่ย 23,000 ถึง 30,000 ต่อเดือนเนี่ย ที่นักเรียนทุกคนจะต้องตั้งเป้าคืออะไรครับคุณจะต้องมีความรู้ในศาสตร์แขนงนั้นจริงๆ อย่างเช่นวันนี้คุณพวกเราเนี่ยอยากจะเปิดร้านกาแฟต้องไปเรียนทำกาแฟไหมครับ ไม่ใช่แม่งแค่มีเงินอย่างเดียวแล้วคุณจะรอด ในยุทธจักรนี้นะคนที่อายุน้อยกว่า40รีบลุยครับคนที่อายุน้อยกว่า40นะโชคดีมากๆพวกเราอ่ะจะมีเวลาในการเก็บเงินได้มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับคุณสามารถมีตอนอายุ60มีเงินเก็บเป็น10ล้านได้แต่คุณจะต้องเรียนในโรงเรียนสอนนวดจริงๆนะครับทุกวันนี้ไม่ต้องไปขอเขาเรียนตามร้านนวดไม่ต้องไปขอเขาเรียนตามวัดไปเรียนกับโรงเรียนสอนนวดจริงๆซะวันนี้ถ้าใครเรียนนวดไทยเท้าออย เท่ากับ3วิชา3หลักสูตรนะคุณจะต้องได้ใบประกาศ6ใบประกาศครับวันนี้ใครเรียนไทยเท้าออยแล้วได้2ใบประกาศนี้ผิดกฎหมายหมดครับรู้เลยครับว่าคุณถูกหลอกแล้วครับไอคนที่สอนคุณไม่ใช่โรงเรียนและไม่ใช่ครูจริงๆครับครูจริงๆต้องได้รับรองการรับรองจากกระทรวงศึกษาและกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่มีแค่ใบประกาศวิทยากรครูที่ปริ้นกันเองโดยใบประกาศภาษาไทยใบแรกเนี่ยคือภาษาไทยเอาไปขึ้นทะเบียนหมอหรือใบชมพูได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะใบประกาศไม่ต้องเสียเงินนะครับที่เขาขายกันอยู่ใบละ 8,900 อย่าเสียค่าโง่อย่าเป็นควายให้เขาใช้งานคุณจะกลายเป็นแค่แรงงานกระจอกกระจอกวิชาที่คุณเรียนมันแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของการนวดจริงๆครับใบชมพูคุณต้องเสียค่าโง่อีก 15,000 คุณไปเรียนในโรงเรียนจริงๆมันถูกกว่าที่คุณจะไปเสียค่าโง่ที่ไหนสอนถูกๆจำไว้โดนหลอกถ้าถูกคุณก็จะได้รายได้ถูกๆตอนที่คุณเรียนจบไปครับหรือไม่คุณก็ต้องอาศัยความพยายามหนักหนาสาหัสมากเพราะคุณเรียนมาแบบถูกๆไง 2. ใบประกาศภาษาอังกฤษนักเรียนสามารถเอาใบประกาศภาษาอังกฤษไปทำงานต่างประเทศได้ทั่วโลกนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าสอบ ไปเสียค่าสมัครเรียนอะไรที่ไหนอีกแล้ว ใบประกาศภาษาอังกฤษสามารถให้คุณไปทำงานได้ทั่วโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน จีน อยากไปก็ไปเลยครับ อย่าไปเสียค่าโง่ให้คนอื่น ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณโรงเรียนจริงๆ โรงเรียนนี้เปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันจันทร์ นักเรียนจะไปเรียนวันไหนก็ได้ สามารถลาหยุดหลับเรียน ลาป่วยลากิจได้หมดครับ แนะนำโรงเรียนนี้ the best ครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเหมือนที่เพื่อนๆเขารุ่นพี่เราที่เรียนจบไปเปลี่ยนได้รายได้ไม่ต่ำกว่าเนี่ย
ถ้าทำงาน4 วันถ้าได้7,000
เดี๋ยวนะ4 วัน 7,000 วันละเกือบ 2,000 บาทเลยนะไอ้นี่ทำงานถึงเดือนยังเหมือนเพิ่งมาใหม่
4 วัน 7,000 ไม่ ยังไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณเท่าไหร่แล้ว
ถ้าตอนนี้ประมาณเกือบ30,000
ไม่ถึงเดือนได้เกือบ30,000เอาแบบ max max ของเราเลย
แม็กที่สุดเลยเหรอคะ
เออ
4,000 4,200ประมาณ
4,200 บาท เอาแบบเฉลี่ยทั้งเดือนดิอ่ะขอทั้งเดือน
โอ้โห ทั้งเดือนหนู ถ้าฟันจริงๆเลยนะคะ
นี่
<laughs> ก็เกือบหก
เกือบหก ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณลงเรียนไปได้คืนตั้งแต่ 30 วันแรกที่คุณทำงาน
Oh my God! Wow!
ใครก็ตามไปเรียนนวดที่ไหนนะครับจำไว้จะต้องมีคุณครูที่สถานเรียนหรือโรงเรียนนั้นไม่ต่ำกว่า 6 คนครับ ที่ไหนที่คุณไปเรียนมีคนสอนน้อยกว่า 6 คน ไม่ใช่โรงเรียนครับ ผิดกฎหมายครับ หมอไมเคิลแนะนำทุกคนนะครับโรงเรียนคอร์สหมอนวดมืออาชีพที่นี่เท่านั้นเลยนะ คุณจะมีงานทำแบบร้อยพันล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรผมคนนึงเนี่ยจะไปแย่ง ผมเป็นเจ้าของร้าน รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ตอนผมเปิดร้านอ่ะผมเกือบเจ๊งหมอไมเคิลเกือบเจ๊งนะเพราะได้พนักงานที่เขาแซงว่านวดเป็นครับเขามีใบประกาศ จากที่หนึ่งแล้วกัน ซื้อมาผมมารู้ทีหลัง เพราะตอนแรกคือผมก็งงมากทำไมเปิดร้านมา ผมก็แบบประกาศในเพจตามอะไรเงี้ยเขาก็มาสมัครสมัครสมัครผมก็ว้าว พี่เขามีใบประกาศทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็กป้าป้าแม่แม่มีใบประกาศ มีใบทะเบียนหมอหมด เราก็ดีใจก็รับปรากฏว่านะครับลูกค้า complain ลูกค้าบ่นยับยับเริ่มต้นในการเรียนโรงเรียนคอร์สหมอนวดมืออาชีพครับจะดีที่สุด คือคุณจะได้เรียนนวดแผนไทย เรียนนวดน้ำมัน เรียนนวดฝ่าเท้า และที่เนี่ยเขาจะสอนสปาหน้าให้ด้วย สปาหน้าตัวเดียวเนี่ยก็15,000กว่าบาทแล้ว คืนตั้งแต่ 30 วันแรกที่คุณไปทำงาน อย่ามองมันเป็นสิ่งที่ยากครับ ถ้าวันนี้ผม guideline ให้แล้วว่าเฮ้ยอาชีพนวดอาชีพสปา เศรษฐีทุกคนในประเทศไทยนี้ทำหมด คุณสามารถเป็นพนักงานก็ได้ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจทำงานประจำอยู่ไม่ต้องลาออกนะครับ แล้วกิงกลางไปปรึกษาจะมีคุณครูแนะแนวให้คำปรึกษา ใครติดตรงไหนถามให้หมด
ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ